สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่สนามยิงปืนหนองกระจงอีกครั้งนะครับผมครับ ปืน ลูกกรดยอดนิยมในบ้านเราเนี่ย ถ้าแยกเป็นสองค่ายก็คือ เป็นระบบลูกเลื่อนแบบหนึ่งกับ ระบบกึ่งอัตโนมัติแบบหนึ่งครับซึ่งระบบลูกเลื่อนบ้านเราที่นิยมก็จะเป็นยี่ห้อ CZ ครับผมครับแม้แต่ในอเมริกาก็ยัง เป็นปืน ยอดนิยมของทางอเมริกาเหมือนกันเพียงแต่ว่า ด้วยที่ตลาดอเมริกาค่อนข้างใหญ่ก็จะมี ปืน ลูกกรด ให้เลือก ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ บางทีปืนรุ่นที่ผลิตในอเมริกาหลายรุ่นราคาก็จะย่อมเยาวกว่านิดหนึ่งครับ ทีนี้พอมาดู เป็นด้านของปืนกึ่งอัตโนมัติครับก็ สำหรับในบ้านเราเนี่ยก็ไม่มีตัวไหน จะนิยม มาก มากเท่าลูเกอร์ 10/22 อันนี้ก็โดยประมาณนะครับแต่ว่าทางที่อเมริกาก็เป็น ปืนยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่า ระบบกลไกของลูเกอร์ 10/22 เป็นแบบ ระบบ blowback แล้วก็ชุดลั่นไกก็จะเรียบง่ายชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็จะมีไม่มากเท่าไหร่ครับทำให้เป็นปืนที่ ยิงแล้ว มีปัญหาน้อยครับติดขัดน้อยแล้วก็ service ง่ายครับผมครับทีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ 10/22 อ่ะก็จะทำเป็นขนาด .22 LR ครับผม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ลูเกอร์ทำเป็นขนาด .22 Magnum ซึ่งตัว .22 Magnum อ่ะด้วยระยะเวลาน้อยครับก็คือทำแล้วก็ ไม่ทราบว่าทำไมถึงเลิกผลิตตัว 22 Magnum เนี่ย ลักษณะกลไกอะไรพวกนี้ก็จะเป็น แบบเดียวกับตัว .22 LR รุ่น 10/22 เลยครับผมครับก็คือเพียงแต่ว่าตัวกะโหลกอ่ะ ของลูเกอร์ จะทำด้วยอลูมิเนียม ตัวของตัว 10/22 ที่เป็น LR นะทำด้วยอลูมิเนียมแต่ถ้าเป็นตัว Magnum อ่ะกะโหลกจะทำ ด้วยเหล็กนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเขาเลิกสายการผลิตไป ก็ ไม่มีปืนซีรีส์นี้มา ทดแทนเลยครับก็ คนจะอยากได้ semi-auto ขนาด .22 Magnum ก็จะต้องไปมองหายี่ห้ออื่น ทีนี้เนี่ยมี บริษัทหนึ่ง ที่ ทำปืนด้วยกลไกหรือระบบอะไรพวกนี้ เป็นแบบเดียวกับ 10/22 เลยครับก็วันนี้เราจะมาแนะนำกระบอกนี้ครับเป็นยี่ห้อ Magnum Research ครับ Magnum Research เนี่ยทำทั้ง .22 LR และ .22 Magnum ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวMagnum Research ขนาด .22 Magnum ครับผมครับ ก็ตัว Magnum Research เนี่ย เรามองจากด้านข้างเนี่ย เราก็จะเห็นจุดเด่นของตัวปืนที่แตกจาก Ruger 10/22 นิดนึงคือ ตัวรางด้านบนเนี่ยก็จะเป็น ราง เป็น ชิ้นเดียวกับ กระโหลกซึ่งทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยครับก็ยกสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีเจาะ รู ข้างๆ ก็เพื่อลดน้ำหนักหรือว่าเพื่อความสวยงามเป็นดีไซน์ของเขาครับ ก็แล้วก็ด้านบนก็จะซ้อร่อง ทีๆ ครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ ร่องมันจะเล็กกว่า พวกระบบ Picatinny นิดนึงครับ ก็สำหรับ แหวนรัดกล้องที่แบบ ถ้าไม่มีเดือยที่เอาไว้ลงสมอ ที่ขนาดใหญ่ ใหญ่แบบต้องใช้ราง Picatinny ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ ครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วก็ตัว ปุ่ม บริหารลูกเลื่อนก็จะทำออกมาเป็นปุ่มใหญ่กระบอกนี้ก็ลำกล้องจะเป็น ลำกล้องหนาเคลือบด้วย หุ้มด้วยกาไฟครับผมครับ ก็ อย่างที่บอกว่า ตัวนี้ เลียนแบบ คือเรียกว่าใช้แบบดีกว่าครับใช้แบบของลูเกอร์มาทำครับผม ก็ magazine เนี่ยก็จะใช้ magazine ของ ลูเกอร์ครับเป็น magazine .22 Magnum ของลูเกอร์บรรจุได้9นัดครับ ก็ชุดลั่นไกแล้วก็เป็นสไตล์เดียวกันครับ กระบอกนี้เป็นปืน ใหม่เก่าเก็บครับก็วันนี้เราจะมาทดสอบดูครับ ที่เราสังเกตได้ สำหรับปืนใหม่กระบอกนี้อีกจุดหนึ่งคือเขาจะมี ป้ายสีส้มด้านบนเนี่ยครับ ป้ายสีส้มด้านบนเนี่ยจะระบุแล้วไว้เลยว่า ไม่แนะนำให้ใช้ กระสุนที่ น้ำหนักหัวต่ำกว่า30เกรนครับผมให้ใช้40ถึง50เกรนขึ้นไปครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ มาลองยิงตัว Magnum Research กระบอกนี้กันดูครับว่า ผลการยิงจะเป็นไงบ้างครับก็ปฏิบัติการจะราบรื่นหรือเปล่ากลุ่มกระสุนเป็นยังไงบ้างครับผมครับก็ เดี๋ยวมาติดตามชมครับ ครับก็ ถือว่ามา run-in ปืน Magnum Research กระบอกนี้นะครับ ก็ เมื่อสักครู่ รีวิวตัว Ruger 10/22 ที่ติดกล้อง เป็น Scout Rifle ครับ ทีเนี้ยพอ มาถึง Magnum Research ตัวนี้ก็เลยยังอินอยู่กับอารมณ์เดิมครับ ก็คือลองเอาย้ายกล้องจาก Scout Rifle มาใส่ ตัว Magnum Research นี้ ทีเนี้ยเนื่องด้วย Magnum Research อ่ะมีรางสั้นแค่นี้เอง เราก็เลยติดกล้องได้ แค่นี้ก็เลยดูหน้าตาแปลกๆ แต่จริงๆขอสารภาพลืมเอาแหวนรัดกล้องมา เพราะว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบทีแรกครับว่า ร่อง รางร่องด้านบนของปืนเนี่ย มัน ปกติแล้วความกว้างนี้ก็คือเป็นความกว้างของ Weaver แล้วร่อง Weaver กับร่อง Picatinny ก็จะมีจุดแตกต่างกันตรงที่ ตัวร่อง Weaver ความกว้างมันน้อยกว่า ก็คือแคบกว่าของ Picatinny เพราะฉะนั้นเนี่ย แหวนของกล้องตัวอื่นที่เราเตรียมมาเป็นแหวนของ Picatinny เลยมันก็จะ ลงไว้บนนี้ไม่ได้ครับ พอดีกล้องตัวนี้เป็น ไม่มีร่องใช้ตัวสกรูขวางสอดเข้าไปในร่องแทน มันก็เลย วันนี้ต้องลงแค่นี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงอาจจะต้องขออนุญาตต่อภาค 2 อีกทีหนึ่งก็ไปดูตอนที่ทำรีวิวกล้องตัวอื่นอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ วันนี้เราก็มาดูที่ตัวปืน ก็หลังจากยิงไปได้สัก run-in ไปได้สักครึ่งกล่องก็ เข้าที่อยู่ครับ แต่ว่ากลุ่มก็ยังไม่สวยเท่า 10/22 22 LR เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปหน้ากล้องหน้าเป้ากันอีกทีครับ ครับ เรามาดูผลหน้าเป้าของ Magnum Research กระบอกนี้กันนะครับ ก็ หลังจากติดกล้องไปแล้วอ่ะก็ทำการทดสอบศูนย์อยู่ หลายกลุ่มอยู่เหมือนกันกว่าจะเข้าที่ครับ พอ ปรับปกติปรับอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้ว ก็ยิงรันไปเรื่อยๆ ก็คือได้กลุ่ม ตัวผมได้ยิงได้กลุ่มประมาณนี้ครับ3 นัดนี่ครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบ กลุ่มยิงเร็วก็คือไม่เน้นประณีตเท่าไหร่ แบบ เป้าแตะแล้วก็ยิงยิงยิงจะดูปฏิบัติการของปืนครับ เพราะว่า ปืนกระบอกเนี้ย บางแม็กอ่ะมันก็จะคาบลูกโดยที่ จะคาบนัดท้ายๆด้วยครับแต่ว่าถ้าเราใส่นัดหรือ2นัดเนี่ยไม่รู้สึกแต่ว่าถ้าใส่5นัด6นัดอะไรพวกนี้มันก็จะคาบปอกแต่ว่าแม็กนี้ก็เลยใส่โหลดไปนัดหนึ่งแล้วก็เติมเพิ่มในแม็ก9นัดครับยิง10นัดก็จะได้กลุ่มประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนตั้งศูนย์เหมือนกันแต่ที่น่าแปลกใจคือ กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ เห็นกลุ่มค่อนข้างเล็กเลยครับ กลุ่มนี้บอกได้เลยว่าตัวปืน มีความแม่นยำพอเพียงครับเพราะว่า พี่เต็มเป็นคนยิงครับเพียงแต่ว่าพี่เต็มเนี่ยเป็นคนถนัดซ้าย ทีเนี้ยพอมายิงกระบอกเนี้ย มันจะเป็นปืนสำหรับคนถนัดขวาครับผม เพราะฉะนั้นพี่เต็มก็เลยต้องย้ายมายิงด้านขวาแทน ทีเนี้ยตอนยิงผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเข้าตรงไหนบอกว่ายิงไปกลุ่มมันอยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆกันพี่เต็มก็ยิงไป3นัด3นัด นัดนี้นัดที่4นัดที่5ก็โดดเข้าไปอีกอันนี้กลุ่ม5นัดนี้แบบ เล็กกว่าครึ่งนิ้วอีกครับเป็นซับ MOA เลยครับก็ถือว่า เดี๋ยวต้องให้พี่เต็มซื้อปืนขวามายิงนะครับ <laughs> ครับก็ยินดีกับ เจ้าของปืน ที่ ได้ครอบครองของตัว Magnum Research บอกนะครับนี่ครับ เจ้าของกลุ่มมาแล้วครับ
อันนี้เคล็ดลับอะครับ <laughs> คือเอาสิงปืนซ้ายไปยิงมือขวาครับ มือก็มองไม่เห็นนะครับ มันยิงเลยแบบ ยิงแบบว่าพูดง่ายไม่มีความเครียดครับไม่คาดหวัง
ใช่ครับ
มันก็เลยดันได้
มองรู้ไม่เห็นเลยเพราะว่ากล้องขยายแค่ 2.75 เท่า
ใช่ครับมันแนะนำนะครับ
ครับ ก็
ท่านไหนที่แบบยิงปืนแล้วบอกรู้สึกว่ามันบีบกลุ่มไม่ได้นะครับ ลองเปลี่ยนไปยิง
ลองกลับข้างดู
กลับข้างดูครับ เผื่อว่าอาจจะค้นพบครับผม
<laughs> ได้ครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ